สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ของลุงนิรนามทุกๆคน วันนี้ยายก็มาสวัสดีช่วงหัวค่ำนะคะ อย่างที่ยายบอกไว้ในคลิป ที่ผ่านมา ว่าวันนี้ ยายจะมาสรุปตัวเลขของลุงนิรนามให้ท่าน FC ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ซึ่งจะมีเลขอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาชมด้วยกันเลยนะคะ ตัวเลขก็มีอยู่ประมาณนี้นะคะ เลขสรุปก็คือ สรุปเลขประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะ เลขคำนวณของลุง ก็มี 468 วิ่ง 6 กับ 4 เลขเจาะ 2 ตัวนะคะ มี 46 47 48 ลุงให้เน้นที่ 48 นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ 64 67 68 เน้นที่ 68 จ้า เลขแม่ฮันนี่ศรีอีสานที่ลุงได้ไปสักการะที่จังหวัดศรีสะเกษมานะคะ ก็มี 554 แล้วก็เลขเชือกผูกคอ 561 แล้วก็เลขอาจารย์ลุงนับถือมาตั้งแต่ยังเล็กนะคะ ก็มี 150 แล้วก็มีพศ เกิดของแม่ลุงนิรนามที่ลุงนิรนามได้ฝาก ผ่านช่องยาหยีไว้นะคะว่า FC ทุกท่านอย่าลืมเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ก็มีพศเกิดแม่มี 2483 แล้วก็พศที่แม่ท่านเสียก็มี 2558 ค่ะ สำหรับตัวเลขที่สรุปของลุงก็มีประมาณนี้นะคะ
ค่ะพระอาจารย์
งวดนี้
ค่ะ
เน้นล่างนะ
ค่ะเน้นล่างค่ะอาจารย์
65
ค่ะเน้นล่าง65ค่ะ
76
76ค่ะ
47
ค่ะ
07 19
ค่ะ
3ตัวก็976
ค่ะ3ตัวบนนะคะ
3ตัวบน976
ค่ะ
649
649ค่ะ
467
ค่ะ
ส่วนเลขวินในวินนี่มีอยู่6ตัว มี1 4 5 6 7 และ9
ค่ะ
ไม่มีเลขวิ่งนะส่วนใหญ่จะเป็นเลขแบบเอาจังๆเลย
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะลงค่ะโยงเย็นๆค่ะอาจารย์ค่ะ ให้ใส่ว่ายังไงคะอาจารย์ให้ใส่ว่าเป็นอาจารย์นนท์หรือเปล่าคะ
อาจารย์นนท์
ค่ะ ค่ะค่ะ
อาจารย์นนท์
ค่ะ
ก็ คำเตือนก็เหมือนกันไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
ค่ะค่ะพระอาจารย์ค่ะ
ซื้อเลขตามใครก็ให้ตามคนนั้น
ค่ะ
อย่าไปตามหลายคน
ค่ะ
ถ้าตามหลายคนมันลงทุนเยอะ
ใช่ค่ะอาจารย์ใช่ค่ะอาจารย์
ใช่ ถ้าผิดก็คือผิดก็คือผิด
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถูกคือถูกไปเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะวางหุ้นวางดาวโจนส์
อ๋อค่ะ
บอกกันแค่คนรู้จักไม่กี่คนแค่นั้นแหละ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ส่วนใหญ่มันก็เข้าจังๆเลย
อ๋อค่ะอาจารย์ค่ะค่ะ
กันเบิ้ลไว้55สักตัวหนึ่ง
อ๋อค่ะกันเบิ้ลนะคะ55ค่ะ
55 ตัวเดียว
ค่ะ ค่ะ55ตัวเดียวค่ะอาจารย์ค่ะ
โอเคโอเคแค่นี้แหละงวดนี้
ค่ะค่ะนมัสการค่ะ
ยังไงก็ฝากท่านผู้ชม FC ของลุงนิรนามฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องยายหยีพารวยด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ ขอสวัสดีค่ะ